ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะเล่นเกม Dummynation อีกแล้วด้วยวันนี้เราจะมาเล่นเป็น นาซีเยอรมนีนะ เราเข้าไปเล่นกัน นาซีเยอรมนี นะ กองทัพเรามีโอ้โหโคตรเยอะอะดูดิ เข้าปุ๊บกองทัพอย่างเยอะ นะครับ เดี๋ยวเราบุกหาประเทศบุกกันก่อน ดูง่ายๆเลย บุกไอเนี่ย บุกประเทศนี้แหละกันเรียกว่าประเทศ เดนมาร์กนะ เราบุกเดนมาร์กก่อน เดี๋ยวเรากับนาซีเยอรมัน ทำสงครามกับพวกเดนมาร์กอีก กองทัพเรามันเหลือเฟือไหวแล้วดู อ๋อว่าทำไมมันช้าแปลกๆเริ่มปรับ โอเคได้แล้วคนยึดเดนมาร์กแล้วเรายึดประเทศอะไรต่อดี เอาประเทศเนเธอร์แลนด์ดีกว่า ไม่ลืม โจมตีอังกฤษแล้วไม่ต้องบุกแล้วเนเธอร์แลนด์บุกอังกฤษมากกว่า บุกอังกฤษดีกว่า โอ้ยยึดง่ายๆโอ้โหดูดิ ดูดิ ดูดิ อังกฤษยังทำอะไรไม่ได้อะ อังกฤษพ่ายแพ้ เดี๋ยวบุกไอ้นี่ก่อน ไอร์แลนด์ เฮ้ยเอาตรงนี้ ต่อไปเราไปทำ สงครามกับพวกนี้กัน เนเธอร์แลนด์เบลเยียม เฮ้ยเอฟดีแม่งบุกอะไรเยอะเกิน ยึดประเทศอะไร ยึดเบลเยียมต่อ เฮ้ย เบลเยียมเอา
สนุกไหมวันนี้
สนุก
ได้เจอเพื่อนใหม่ไหม
เล่นเกม ยึดฝรั่งเศสเสร็จเรายึดเบลเยียมต่อดีกว่า เฮ้ยเบลเยียม ยึดเบลเยียมต่อกัน โอ้โหนาซีเยอรมันเพียบ เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค บุกอะไรต่อดีวะ บุกนี่ก่อนนั่น สาธารณรัฐเช็ก เช็กเกียร์ ยึดอิตาลีต่อเลย อ้าว อิตาลีเรียบร้อยเรียบร้อยอิตาลีโดนกิน
อืมอืมขอนอนด้วยหน่อย อืม
อิตาลีโคตรตึง
อืม
โอเค เดี๋ยวยึดเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรายึดเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวยึดแค่นี้ก่อน นะครับกองทัพก็เหลือน้อยแล้ว ก็บ๊ายบายครับทุกคน